หมีแก่
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น vcd ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง doraemon the movie ตอนบุกดินแดนมหัศจรรย์และกดเนื้อหาจันทร์
โอเมก้าได้ละ รสชาติดีว่ะ
ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท
ต่อที่โอเมก้าดีว่ะ
เราจะมาดูแผ่นกัน แผ่นแรก มีภาพไทยอีกหนึ่ง
แล้วสุดท้ายเราคิดว่ามันเรื่องจริงไม่
โลโก้รสมีเดียแอนิเมชั่นอิสระ วี ซีดีวิดีโอ
ไม่มีดีอะไรเลย แล้วเคยไม่ได้เล่นทำ
มีรอยเยอะนิดหน่อย นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นสอง มีรอยเยอะนิดหน่อย
นั่งเหมือนกัน
ข้างในมีบีเรต
แต่โอเมก้าถูกหรือเปล่า
ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะกับผู้ตรวจทุกวัย แล้ว ขอย่อให้นะคะ
ปาปาก้าแต่ตรงข้ามเหมือนเด็กคนนึงเลย ไว้ใจว่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ